สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง FUN Fishing Channel นะครับ อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมา อ่าตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นผมก็ มาหลังเลิกงานก็มาหาที่ ตีปลาเล่นนะครับ ก็จะเป็นปลาช่อนนะครับ ตามริมข้างทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ มีเวลาประมาณ <laughs> ชั่วโมงเศษๆนะครับ ก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะครับ ก็ มาก็ มาหา ตีเล่นนะครับสำหรับ แถวย่านย่านลาดกระบังนะครับ ผมก็ สำหรับวันนี้นะครับ โอ้โห เจอเพื่อนแล้วครับมาถึง อ่า จะมีตัวไหมเนี่ย อืม นึกว่าจระเข้โธ่ น้ำกระจุยเลย ไปแล้ว ตัวไม่มีแน่เลยเนี่ย <laughs> ก็ นะครับให้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับคลองคลองประเวศลาดกระบังนะครับ หมายหมายแรกนะครับ อ่า ก็ตีเลาะตามตามเนี่ยครับตลิ่งนะครับ อ่านะครับ โหตัวเงินตัวทองเยอะมาก <laughs> ตัวเบ้งๆทั้งนั้นเลยครับ อุ้ย มีตัวหรือเปล่า ครับ สำหรับวันนี้อ่า ชุดที่ใช้นะครับตกปลาช่อนนะครับ ก็ จะเป็นอ่า รอกไบสันนะครับไบสัน อ่า Bison Black Edition นะครับ เบอร์หนึ่งพันนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็อ่าคันไบสัน weight สิบยี่สิบหกจุดหกฟุตนะครับอ่านะครับ แล้วก็สาย พี อี ก็จะเป็นสาย พี อี หนึ่งจุดสองนะครับ ใส่ไปหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ก็จะพอดีพอดีนะครับ เกือบเกือบเสมอขอบสปูนนะครับ ผมไม่รู้ว่า จะมีผู้หรือเปล่านะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับผม นะครับ ก็ ก็มีนะนะมาตกปลาอยู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมี ตรงนี้มี สายเอ็นนะครับ ติดกิ่งไม้อยู่ด้วยนะครับ เนี่ยครับโอ้ แล้วก็ดูครับมาตกกันแล้วนะครับ เนี่ยครับ ขยะกินกันทิ้งเพ่นพ่านเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่เหยื่อถุงเหยื่อนะครับ อันนี้ถุงเหยื่อ อ่านี่ นี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกถุงตัวเบ็ดนะครับ เนี่ยมากันนะครับ มากินแล้วมาทิ้งมาทิ้งกันเพ่นพ่านนะครับ เนี่ยครับ ถุงเบ็ดถุงเหยื่อถุงตาเบ็ดถุงตะกร้อนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ นี่ก็แมสด้วยนะครับแมสเนี่ยแมสนี่ดูแมสนะครับ แมสทิ้งกันเพ่นพ่านนะครับแล้วก็สายเอ็นเนี่ย เนี่ยสายตกปลาเอ็นนะเอ็นตกปลานะครับเนี่ยเก็บก็ไม่เก็บนะครับทิ้งกันเพ่นพ่านเลยนะครับ ก็ฝากนะนะด้วยนะครับที่มาตกปลานะครับ ก็ช่วยกันเก็บขยะด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตามที่ต่างๆนะครับเราต้องช่วยกันนะครับทำความสะอาดนะครับมาตกแล้วนะครับก็ต้องช่วยกันเก็บนะครับช่วยคนละไม้คนละมือนะครับ ก็จะมีที่ให้เราตกปลานะครับอีกเยอะนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผม ผมติดเหยื่อมาแค่เนี่ยครับ <laughs> ก็ไม่ค่อยจะพร้อมนะครับนี่มีเท่านี้จริงๆนะครับมีกบสองตัวแล้วก็มีชุดเดินหนอนนะครับแค่นี้เองนะครับ อ่าพกมาแค่นี้นะครับก็ขำๆนะตกคลายเครียดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตีกบกบยางก่อนนะครับนี่ครับกบยางนะครับ อ่า กบยางประมาณแปดกรัมนะครับ ใช้กบยางก่อนนะครับแถวนี้เพราะว่า ริมตลิ่งผักตบชวาเยอะนะครับ เอา ลอกล่วง เดี๋ยวไปตีไปมุมนู้นดีกว่านะครับเพราะว่าตัวเงินตัวทองมันไม่กวนนะครับ ก็ทำระยะได้ดีนะครับเบอร์หนึ่งพันนะครับ สาย พี อี หนึ่งจุดสองนะครับ นี่ครับ โอ้ยหลุด โอ้ยเปิดเบรกเบาไป ครับก็มาหมายเดิมนะครับ หมายเดิมเมื่อกี้ก็ลองตีไปแล้วนะครับก็ประกาศไปทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อดีกว่านะครับ เปลี่ยนจากกบยางเป็น texus ดูนะครับ <laughs> ลองตีแบบตีตกฝั่งครับแล้วก็ลากลงมานะครับก็เปลี่ยนแนวดูบ้างนะครับ texus ring โอเคครับมุมนี้สวยนะครับมุมนี้สวยลองดูนะครับ texus ring นะครับ น้ำมันตื้นแล้วนะครับในคลองนะครับก็เลย น่าจะมีตัวนะครับ texus โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โห หลุดอีกแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ตกนาน โอ้ย ครับก็วันนี้นะครับ ก็แห้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ผมไม่ได้ตกปลาช่อนนานแล้วนะครับโอ้ ก็มีกัด กัดกบยางไปทีนึงครับแล้วก็ หนอน texus นะครับ วัดไปสองครั้งก็ไม่ติดนะครับ <laughs> สงสัยต้องไป ไปล้างลาล้างลาไปนานนะครับ ตกปลาช่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะไว้มาแก้มือใหม่นะครับก็สำหรับนี้คลิปนี้นะครับ รอก อ่า Bison Black Edition นะครับรอก spinning นะครับ ก็ อ่าผมใส่สาย พี อี หนึ่งจุดสอง อ่า ร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ตีไปนี่ยังไม่ฟู่เลยนะครับสักไม้นะครับ คือใส่สายใส่สายไปหมดหมดหมดม้วนเลยนะครับ ก็สายนี่ก็เกือบเกือบเสมอกับขอบ spool แล้วนะครับ ก็ถือว่า อ่าถ้ามากกว่านี้ก็ล้นนะครับ ก็แต่ว่าก็ตีไปก็ยังไม่มีฟู่สักไม้เลยนะครับ ก็ถือว่าระบบการเรียงสายนี่ดีมากเลยนะครับ อ่านี้นะครับ สุดยอดนะครับ ก็ฝากกันได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับรอก Bison นะครับ Black Edition นะครับ ก็อย่าลืม อ่าถ้าใครสนใจก็หาซื้อได้ตามร้านตกปลาชั้นนำทั่วไปนะครับ หรือว่าติดต่อที่เพจ ไอแคนแท็กเกิลนะครับ อ่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ อ่าค่ำพอดีนะครับ บรรยากาศนะครับ ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อ่าสวัสดีครับ